คุณเคยได้ยินเรื่องของศิลปินที่ใช้ฝิ่นในการสร้างสรรค์ผลงานกันไหมครับ บางครั้งผลงานที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดจากจินตนาการที่เกิดขึ้นในโลกที่แตกต่างจากปกติ อย่างเช่น Symphonie Fantastique ของ Berlioz และนี่คือเรื่องราวจากจินตนาการในโลกเหนือธรรมชาติ โดยที่มีฝิ่นเป็นส่วนหนึ่งของความเศร้านี้ เอ็กเตอร์ Berlioz เป็นนักประพันธ์เพลงชาวฝรั่งเศสได้ไปหลงรักกับนักแสดงสาวเฮริสมิธสันคลั่งมากจนถึงต้องย้ายไปอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆจะได้มองห่างๆอย่างห่วงๆส่งจดหมายไปกี่ฉบับก็ไม่ได้รับการตอบรับนะครับรอสักวันให้เธอหันมาก็ไม่หันมาสักทีอึดอัดมากกับความรักเขาข้างเดียว คือในยุคนั้นมันไม่มีการใช้แอปพลิเคชันหรือว่าโซเชียลมีเดียอะไรที่สามารถระบายอารมณ์ได้เหมือนกับปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้ Berlioz เนี่ยต้องหาทางออกด้วยการแต่งเพลงนั่นคือที่มาของ Symphonie Fantastique แล้วเขาก็ได้เขียนอธิบายในโน้ตเองนะครับว่าแต่ละท่อนนะมันมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงความรู้สึกของเขาได้อย่างลึกซึ้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Berlioz เลยครับคือท่อนแรกถึงท่อนสามมันเล่าถึงการที่พบเจอหญิงสาวและไม่สามารถสลัดภาพเธอออกจากหัวได้เลย แม้ว่าจะไปไหนก็คิดถึงเธออยู่ตลอดเรียกว่า obsess สุดๆเลยนะครับเครียดมากจนต้องใช้ฝิ่นเพื่อบรรเทาความเจ็บหัวใจดวงน้อยๆนี้ฝิ่นในยุคของ Berlioz ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้อย่างถูกกฎหมายในยุโรปนะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายเนื่องจากในยุคนั้นมันตรงกับสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองในจีนพอดี แล้วก็บริษัท British East India ก็มีส่วนสำคัญในการค้าขายทั้งในยุโรปและจีนนะครับฝิ่นถูกนำมาใช้ในหลาย ๆ ด้านเลยครับอย่างเช่นการบรรเทาอาการเจ็บปวดเพื่อความบันเทิงรวมถึงเป็นเครื่องมือกระตุ้นจินตนาการของนักเขียนและศิลปินในยุคโรแมนติกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของท่อนที่สี่นะครับ Berlioz เขียนในโน้ตว่าตัวเอกเครียดมากสาวไม่รับรักก็เลยต้องใช้ฝิ่นเพื่อบรรเทาอาการปวดใจเขาเพ้อจากฝิ่นมากแล้วก็ไปฝันว่าเนี่ยไม่รับรักฉันใช่ไหมงั้นเธอห้ามไปอยู่กับใครห้ามไปรักใครก็เลยฆ่าหญิงสาวที่เขาหลงรักและเขาเองก็ถูกตัดสินประหารชีวิตนะครับมันก็เลยเป็นเพลงมาร์ชไปสู่ลานประหารแล้วท่อนที่ห้าเองก็คือตัวเอกหลอนจนเห็นแม่มดและปีศาจเต้นรำกันอย่างบ้าคลั่งอ่ะรวมถึงเห็นภาพของหญิงสาวที่เขาหลงรักและแปลงกายมาเป็นแม่มดในพิธีกรรมแล้วคือเขามีความสามารถในการแต่งเพลงที่ทำให้เห็นภาพอย่างมากนะครับคือเราได้ยินเลยเสียงแม่มดหัวเราะลอยไป ลอยไปลอยมาน่ากลัวมากเนื่องจากว่าเพลงนี้มันสะท้อนถึงความไม่สมหวังในความรักของ Berlioz บางคนก็เลยคิดว่าเขาน่าจะใช้ฝิ่นเหมือนกับตัวเอกในเพลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลายคนใช้ฝิ่นในการผลิตผลงานต่างๆมากมายแต่เราไม่มีหลักฐานยืนยันเลยนะครับว่าเขาใช้ฝิ่นหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือ Berlioz มีความทะเยอทะยานในการสร้างสรรค์ดนตรีอย่างมากเขาชื่นชอบการทดลองและค้นหาเทคนิคใหม่ๆในการแต่งเพลงในการใช้วงออเคสตรารวมถึงการนำเครื่องดนตรีที่แปลกๆมาใช้คือทำให้เพลงนี้มันมีความหลากหลายและมีสีสันในแบบคนที่สมัยนั้นอ่ะมันไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟัง Symphonie Fantastique ของ Berlioz นะครับแนะนำให้ลองไปฟังกันปิดไฟและจินตนาการอาจจะตามแบบที่ Berlioz เขียนแนะนำไว้หรือไม่ต้องตามก็ได้นะถ้าเกิดใครฟังแล้วเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับว่าคุณเห็นอะไร
รอสักวัน ให้เธอหันมา